มาช้าแต่มานะ King Legacy อัปเดตต้อนรับปีใหม่ ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องมาพร้อมกับของใหม่ๆ และเพื่อเป็นการเปิดประเดิมอัปเดตแรกของปี ขอ spoil ไว้ก่อนเลยว่า คลิปนี้ไม่เกลือ จะเป็นยังไง ไปดู เปิดคลิปมา ซึ่งก็พอกับ King Legacy ที่อัปเดตมาใหม่ เอ่อผมรู้สึกว่าช่วงนี้ map อัปเดตมาเยอะจังแฮะ เอาซะเล่นกันไม่ทันเลยเนี่ย แต่ก็ดีแล้วล่ะ ช่วงนี้ยิ่งงงเพราะว่าขาดเธอไปอยู่พอดี แล้วไม่เห็นดังนั้นแล้วจึงได้เปิดยูทูบจะไม่รีรอ ซึ่งในๆก็จะดูคลิปอัปเดตทั้งที ก็ดูคลิปของพี่เบคเจ้าของ map ไปเลยดีกว่า ซึ่งสรุปคร่าวๆจะให้ดูมาในคลิปอัปเดตอย่างแรกเลยก็คือผลใหม่ ซึ่งประกอบไปด้วย ผลควัน แล้วก็อีกผลที่ผมบอกตามตรงว่าเห็นครั้งแรกแล้วก็ชอบมวก ผลการกล้วย <coughs> ผลแมมมอสครับโทษที แล้วก็แน่นอน อัปเดตรอบนี้นั่นก็เดาไม่ยาก มันคืออัปเดตปีใหม่ ซึ่งก็มาพร้อมกับอาวุธอีเวนต์ limited ด้วยโว้ ซึ่งบอกตามตรงแค่เห็นในคลิปก็โคตรเท่แล้วอ่ะ และหนำซ้ำจึงเอาอาวุธอีเวนต์ปีที่แล้วกลับเข้ามาด้วยโว้ ของโคตรดี ซึ่งผมต้องปฏิทานกับตัวเองไว้ก่อนเลยครับว่าอีเวนต์รอบนี้อย่างน้อยต้องมีอะไรติดไม้ติดมือกลับมาบ้าง แต่จะว่าไปรอบที่แล้วก็ไม่ได้แฮะนะมันยากอะคุณเข้าใจหน่อยดิ ซึ่งวิธีการได้ดาวใหม่ครับนั่นก็ไม่ยากก็เพียงแค่เอาแคนดี้ไปสร้างวิธีเกาะใหม่ แล้วก็ฟาดลุงวันชุดแดงจนกว่าคีแกจะ drop ให้อ่ะ โดยแคนดี้นั้นก็หาได้จากการตีเจ้าไฮเลหรือไม่ก็อีเวนต์เรือผีอันใหม่ โดยสรุปสรุปคร่าวๆก็มีเพียงเท่านี้ ซึ่งถ้าใครต้องการรู้แบบละเอียดครับผมขอแนะนำให้เปิดคลิปให้เบคดูดีกว่านะ เรามาเล่นเกมไม่ได้มารีวิวอัปเดตสักหน่อย ยังไงยังไงเปิดคลิปของเจ้าของ map ดูก็ดีที่สุด และในเมื่อก็มีผลใหม่เข้ามา เด็กเธอของใหม่อย่างเราจะผ่านไปได้ยังไง จึงรีบ search Google ทันที ซึ่งมาอัปเดตมาสองผลน่ะ ใช่ผมซื้อทั้งหมดก็คงได้หมดเนื้อหมดตัวกันพอดี มันก็เบื่อความรักนั่นแหละ ยังไงเราก็เลือกสองคนไม่ได้ทำไมผมต้องคิดไตร่ตรองอย่างหนักแต่พอคิดไปคิดมาสักพักผมก็เลือกเอาผลแมมมอสดีกว่า มันใหญ่เหมือนกระช้างน้อยของผมดี จึงเอาเงินจริงไปแลกเป็นเงินปลอม พอก็กดขบวนอะไรเสร็จสับแล้วก็จึกเข้าให้ แม่ยังไม่ทันเข้าไปในเกมนี่ก็เสียเงินแล้วแฮะ เวลาผ่านไปไวเหมือนตัดต่อ ตัดภาพมาอีกทีการเติมนั้นก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย พอกับการเข้าเกมอย่างไม่รีรอ ซึ่งเมื่อเข้ามาถึงก็โว้ คือในแบบนั้นถูกเปลี่ยนใหม่หมด ซึ่งมันในความรู้สึกเหมือนกำลังดูหนังฝรั่งเลยแฮะ แล้วก็มามาดูกันหน่อยสิว่าผลแมมมอสมันจะยิ่งใหญ่สมชื่อไหม skill แรกนั้นมันมีชื่อว่า Smash โทษทีครับพอดีช่วงนี้อินกับ My Hero เยอะเกินไปหน่อย skill นี้มันก็เป็นการตั้งท่าแล้วก็ทุบพื้นธรรมดา และ skill ต่อไปมันมีชื่อว่าขว้างหิน มันจะเป็นการหยิบหินขึ้นมาแล้วก็ขว้างออกไป ก็ก็แค่นั้นน่ะ ตามชื่ออ่ะ ส่วน skill ที่สามนั้นมันก็มีชื่อว่าพุ่งชนส่วน skill นั้นก็เป็นไปตามชื่อเลยครับ ก็ก็พุ่งชนน่ะ ก็แค่พุ่งชนเฉยๆพอเรา skill เล่นไปเรา skill เล่นมาเรื่อยๆอยู่ดีมันก็ drop ของบางอย่างเฉยอ๋อใช่ผมเพิ่งนึกออกในคลิปพี่แม็กเขาบอกว่าอาวุธชิ้นนี้เป็นอาวุธอัปเดตใหม่ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมเราเพิ่งได้ แล้วก็ skill สุดท้าย skill นี้เขาไม่ต้องบอกแล้วครับแค่อ่านชื่อก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นการแปลงร่างเป็นช้างก้านกล้วย <coughs> แมมมอสครับโทษทีโว้ ถึงมันจะดูบัญชาการกวนไปหน่อยแต่มันก็เท่ใช่ย่อยเลยนะซึ่งการโจมตีธรรมดานะมันก็จะเป็นการตวัดงวงออกไปแล้ว skill แต่ละ skill ก็เปลี่ยนใหม่หมดมันจะทำให้ skill ของเราแรงขึ้นอลังการขึ้นแล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้นและด้วยความเป็นเด็กเห่อของเล่นใหม่ผมจะ skill ไล่ตีบอทตัวนู้นตัวนี้ไปสักพักจนกระทั่งผมสังเกตว่าเฮ้ยนั่นมันก่อนที่บอสอีเวนต์เกิดนี่นะแล้วผมก็เห็นคนในตีกำลังรวมตัวกันอยู่ซึ่งอย่าบอกนะว่าบอสเกิดอ่ะซึ่งถึงเราจะไม่รู้แต่เขาไม่อยากพลาดโอกาสไปจึงเลย spawn เรือเพื่อไปตีทันทีแต่ด้วยความเอ๋อของเราผมได้ไปลงเพียงคิดว่าเฮียกับตลาดแกเป็นคนขายเรือเฮียแกก็เลยพาเรากลับโลกสองเฉย โง่เองล้วนๆครับโทษใครไม่ได้แล้วก็เลยก็กลับโลกสองมาแล้วมาไปดูกองมาสักหน่อยดีกว่าว่าเขาตีบอสซานต้ากันอยู่หรือเปล่าแต่เมื่อมาถึงก็ไม่มีครับจึงเริ่มปฏิบัติการ เอ เอฟ เค และในระหว่าง เอ เอฟ เค สายตาหลักๆครับผมก็ไปเห็นอะไรบางอย่างจากไกลๆซึ่งมองไกลๆก็รู้ว่าเป็นดาบใหม่แต่ดูเหมือนเจ้าของดาบนะเขาจะไม่อัธยาศัยดีเขาไม่ยอมให้เราดูแถมยังมาไล่ทุบผมเฉยส่วนเรานี่ก็ยาวใหญ่ใช้การไม่ได้จึงแม่ไปตามปริยายเออไม่ดูก็ได้ฟะแค่เปิดให้ดูนี่ดูหน่อยจะเป็นอะไรไปเล่าน้องสาวเออเออผมไม่ได้หมายถึงอะไรอย่างนั้นนะอย่าคิดกันไปไกลแต่ในความตื้อของเด็กน้อยก็ยังไม่หยุดเพราะพยายามใจดีสู้เสือเข้าไปคุยกับไอ้หนูนี่ซึ่งรู้จักความเท่ของดาบแล้วจิตใต้สำนึกของผมนั้นมันก็บอกกับผมมาทันทีว่าคงจะได้ไม่ง่ายจิตวิทยาขอทานออนไลน์จึงเข้าสิงผมจึงลองขอ trade กับไอ้หนูนี่ดูและไอ้หนูนี่มันก็ตอบรับคำ trade เราเฉยซึ่งก็เอาแล้วไงจะให้อะไรดีฟะเนี่ยไอเรานี่ก็เออก็ไม่ค่อยอยากให้อะไรจึงกดไปแบบมั่วๆซึ่งดูเหมือนไอ้หนูนั่นก็จะเออเหมือนกันมันเหมือนจะให้ของแต่งตัวอะไรบางอย่างกับผมมาส่วนเราก็ไม่รู้อะไรยังไงจึงกดรับไปก่อนมันเป็นเหมือนสร้อยหัวกะโหลกอะไรบางอย่างซึ่งผมอ่านความสามารถแล้วมันบอกว่ามันสามารถป้องกัน damage จากเรือผีได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันยังไม่จำเป็นกับเราตอนนี้อ่ะนะแต่ก็เก็บไว้ก่อนนั่นแหละเพื่ออนาคตจำเป็นแต่เดี๋ยวนะพอคิดไปคิดมาผมก็เริ่มเอะใจนี่มันใช่อัปเดตปีใหม่จริงหรือเปล่าฟะเนี่ยนะของจริงมันอยู่ต่อจากนี้แล้วตอนนั้นก็ไม่มีอะไรครับเป็นเพียงการ เอ เอฟ เค ต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งเจ้าฮาเลเกิดแต่จะเป็นตีเราก็ต้องให้เปลี่ยนผลกันก่อนถึงจะบอกว่าผลแมมมอนี่เป็นผลใหม่แต่ไอ้นิวนี่ยาวใหญ่ใช้การไม่ได้อ่ะของจริงมันต้องแบบนี้ แล้วตอนนั้นก็คงไม่ต้องเล่าแล้วล่ะมั้งมันก็เป็นเพียงแค่การตีเจ้าฮาเลเพื่อกองกากาอีกแล้วบอกตามตรงครับแต่ผมเล่นมายังไม่เคยเปิดได้กล่อง legendary บ้างเลยอ่ะนี่โดนทำด้วยอะไรเนี่ยถามจริงแล้วก็ เอ เอฟ เค ต่อทำวนอยู่อย่างนี้ซ้ำๆเรื่อยๆซึ่งไอสิ่งที่เราต้องการในตอนนี้ก็มีเพียง candy อะนะเพราะถ้าไม่มีมันทุกอย่างก็ไปต่อไม่ได้ปฏิบัติการลงอนรกล่า candy จึงวนอยู่ซ้ำๆเรื่อยๆซึ่งภาพที่คุณกำลังเห็นครับไม่ใช่ภาพค้างแต่อย่างใดเพราะการทิ้งตัวเอาไว้แล้วก็ไปกินข้าวแล้วเมื่อกลับมาดีผมเนี่ยก็ต้องตกใจเพราะคนในปาร์ตี้ของผมกำลังตีบอสซานตาคลอสกันอยู่ ส่วนเราเนี่ยก็เพิ่งกลับมาถึงจะอิ่มข้าวแล้วแต่ก็ยังหิวของ แล้วเราก็กลัวว่าจะพลาดบอสไปด้วยความลุกลี้ลุกลนผมจะรีบพุ่งไปตีบอสทันทีเพราะ skill ต่างๆนานายังไม่ยังเพราะกลัวจะ damage ไม่ถึงแต่พอตีไปตีมาไม่รู้ว่ารอบนี้คนมาเยอะหรือเปล่ามันรู้สึกตีง่ายจังเลยแฮะแป๊บๆเลือดก็ลดหวบแล้วเพราะว่ามันตีง่ายกับบอสฮาโลวีนเยอะเลยอ่ะผมและเลือกแกงไทยบุงใช้เวลาตีไม่นานแต่ฮะเดี๋ยวไรนะเมื่อกี้ผมไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมผมเห็นมันมีตัวหนังสืออะไรขึ้นบางอย่างอ่ะจึงลองเช็คในกระเป๋าดูสักหน่อยเธอเปิดมาก็ถึงก็ต้องเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมไม่ได้ฝันไปใช่ไหมผมได้ดาบอีเวนต์อันใหม่มาเฉยว้าวต้อนรับปีใหม่ได้ดีฮาฟบอกตามตรงผมไม่คิดไม่ฝันเลยว่ารอบเดียวจะได้อ่ะขอบคุณตัวเองครับที่อุตส่าห์กินข้าวเสร็จแล้วรีบกลับมาดูไม่งั้นผมคงได้พลาดไอ้ดาบเวนนี่ไปแน่ๆแล้วหลังจากที่ผมได้ดาบมาด้วยความเป็นเด็กขี้อวดจึงยืนแอ๊กแอ๊กอวดดาบอันใหม่สักหน่อยนะอุตส่าห์ฟุกได้มาขออวดหน่อยเถอะแล้วตอนนั้นก็เกิดปรากฏการณ์ไทยมุงนิดหน่อยอ่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วอวดจนพอใจแล้วเปลี่ยนมาเข้าสู่ช่วงรีวิวกันดีกว่าแล้วเมื่อเดินเรามาก็เจอเมฆสายฟ้ายินดีใจให้เราทันทีแล้วก็เริ่มต้นในการรีวิวรูปร่างข้างนอกก่อนเลยซึ่งบอกตามตรงครับว่าเห็นครั้งแรกก็โคตรเท่ มันเหมือนแบบอาวุธของพวกมาไรเดอร์อะไรพวกนี้เลยอะและท่าถือของมันนะก็ทำให้มันเท่เข้าไปใหญ่ถึงสีมันจะเป็นลาย candy ก็เถอะแต่ว่ามันก็โคตรเท่ ของโคตรดีแล้วก็มาดูกันหน่อยซิว่าเครื่องพาคีมันจะเท่อยู่หรือเปล่ามันก็เออมันก็เท่ไม่ใช่น้อยๆนะแต่ผมชอบตอนไม่เคลือบมากกว่าตอนเคลือบมันก็เท่อะไรแต่ตอนไม่เคลือบเท่กว่าแล้วก็มาดู skill กันหน่อย skill แรกก็มีชื่อว่าอินเทอริกัสมันเป็นการตั้งท่าหมดจะพุ่งเข้าไปฟันแล้วก็มีเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนานารอบตัวเราแล้วเมื่อการชาร์จพลังอะไรงี้เลยอ่ะแล้วเมื่อเรากดปล่อยมันก็จะเป็นการ warp เข้าไปแล้วก็ฟันโว้ โคตรเท่ ของโคตรดีแล้ว skill ต่อไปมันมีชื่อว่าคูเดอิสไลเออว่าช่างชื่อมันก่อนการตั้งท่านั้นก็เป็นเหมือน skill แรกที่เราปล่อยมือไปมันก็เป็นการ warp เข้าไปแล้วก็ฟันซ้ายฟันขวาเอาจริงมันคล้ายๆ skill แรกนั่นแหละแค่ฟันเยอะขึ้นมาหน่อยองค์รวมครับไอ้ดาบเวนนี่โคตรเท่ทั้งรูปร่างแล้วก็ skill เลยแล้วมันก็โคตรโหดด้วยเพราะว่า skill มัน warp ได้อะเพราะว่ามันต้อง พี วี พี ดีมากแน่ๆและประกอบการไทยบูดูมันจะยังไม่จบครับอยู่ดีก็มีไอ้ดูจากไหนไม่รู้มาขอให้ผมโชว์ skill ให้ดู ส่วนเรานี่ก็เป็นคนขี้อวดอยู่แล้วจะโชว์ skill ให้ดูสักหน่อยแต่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 เดี๋ยวครับความเป็นเด็กขี้อวดนั้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้ผมอยากเอาของไปอวดมือใหม่บ้างถึงกลับไปที่โรงหนึ่งสักหน่อยแต่เมื่อมาถึงบินไปบินมาเกาะนู้นเกาะนี้ปรากฏว่าก็ไม่เจอใครเลยจึงเปลี่ยนใจกลับมาตีสโมเกอร์เพื่อเอาอาวุธที่เสียไปกลับคืนมาดีกว่าแต่การฆ่าไปแค่ตัวเดียวก็เออได้ง่ายจังแฮะน่าไหนๆมันก็เป็นของใหม่แล้วมาดู skill กันหน่อยละกันตอนแรกเราเลิกกด skill ไปอย่างไม่คาดหวังแต่ว่า skill มันออกมาคือก็ต้องเปลี่ยนใจทันที skill แรกก็เป็นการสร้างพายุหมุนออกมาถึงมันจะเล็กไปหน่อยแต่มันก็เท่ใช่ย่อยแล้วก็ต่อเนื่องกันดู skill ที่สองกันอย่างรวดเร็ว skill ที่สองมันเป็นการใช้กระบอกไฟแบบรัวๆเฮ้ ให้ดูนี่เป็นของสำหรับมือใหม่จริงดิ skill ของมันนั้นดีไม่ใช่ย่อยเลยนะ นี่มันถือว่าโหดเลยนะคุณโว้ผมขอแนะนำเขาสำหรับมือใหม่ไออาวุธนี่ skill น่าใช้โคตรและภารกิจที่ลองทำที่โลกหนึ่งนั้นก็หมดไปแล้วจึงกลับมา เอ เอฟ เค ให้โลกสองต่อหลายคนอาจสงสัยว่าดาบใหม่ก็ได้แล้วจะมาทำอะไรเออผมรู้เหตุผลในการ เอ เอฟ เค ต่อผมอาจจะโง่ไปหน่อย แต่เอาจริงคือผมก็อยากเห็นเรือผีนั่นแหละนะคุณสักครั้งในชีวิตอ่ะ และตอนนั้นผม เอ เอฟ เค ไปเรื่อยๆผมในระหว่างนั้นก็มีการตีเจ้าทะเลบ้าง ตีลูกวัวซานต้าบ้าง แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้ถ้าใครจะตีลูกวัวซานต้าเนี่ย ก็คือแหวน opthus แต่เดียวครับอันนี้ไม่ได้ขายของอันนี้แนะนำจริงๆ ผมอยากให้คุณดูภาพนี้นี่คือภาพที่ผู้คนมากมายกำลังรุมตีบอสซานต้าซึ่งมันมั่วบ้านงานมวกปั๊บ ผมก็ตีมั่วเหมือนกันนะผมไม่รู้บอสซานต้าอยู่ตรงไหนและเอฟเฟกต์อลังการต่างๆนานามาทำให้เราแสบตาไปหมดเพราะฉะนั้นครับอย่าลืมแหวน opthus ที่มีเลยนะเอ็กเอมเบอร์อ่ะพอแล้ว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 เราบอกแล้วเราไม่ได้ขายของเอาแค่นี้ก็พอ และตอนนั้นวงจรอุบัติแบบนี้ก็เกิดขึ้นต่อเรื่อยๆแล้วเราก็ เอ เอฟ เค ต่อไปเรื่อยๆจะคิดว่าจะใกล้ถึงเวลาเกิดของมันได้แล้ว แต่ไม่รู้ว่ามีคนนึกถึงอะไรขึ้นมาเขาส่งประกาศมาว่าภายในอีกยี่สิบวิจะปิดอัปเดตเฉยเออจำใจยอมรับความจริงครับในเฟซดูสลาวมันอัปเดตอะไรเข้ามา แต่ก็เออผมก็ไม่เห็นว่ามันจะมีอัปเดตอะไรเลยอะคงจะเป็นแก้ bug อะไรงี้แน่ๆอ๋อมา เอ เอฟ เค ใหม่ก็ได้ฟะและต่อมาใช้เวลาอยู่นานพอสมควรในที่สุดเรือผีมันก็เกิดสักทีส่วนวิธีการเช็คเรือผีเกิดนั้น ให้เราเข็มที่หาเจ้าทะเลขึ้นมาแต่ถ้าลูกศรเรือเข็มที่ของเรานั้นเป็นสีเขียวก็เป็นสัญญาณที่บอกให้ชัดว่าเรือผีนั้นเกิดแล้วส่วนเราที่ก็รอมาตั้งนาน จึงรีบไปตียังไม่รีรอ ไหนไหนมาดูหน้าตามันกันหน่อยสิว่าเป็นยังไงซึ่งมันก็สมชื่อครับเรือผีก็เรือผีจริงๆโว้วโว้วโว้วแต่นี่เป็นแค่เรือทำ damage ให้เราไม่ใช่เล่นมาใช้กระสุนปืนใหญ่ยิงเราแบบรัวๆเลยอ่ะเล่นเอาสแต็กไปรอบสองรอบเลยซึ่งในระหว่างที่ผมสู้ไปตายไปบินวนกลับไปสู้ใหม่จนในที่สุดไอเรือผีเวรนี่ก็ล่มแล้วเขาก็มาสังเกตว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะของมัน drop อยู่ใต้ทะเลเหรอส่วนเราเลยก็ไม่รู้อะไรยังไง จึงบินเอาหน้ามุดทะเลลงไป แต่ปรากฏว่ายังพาเปิดกล่องก็ตายเลย ซึ่งในตอนนี้ผมก็สังเกตได้ผู้คนอื่นเขามีฟองสบู่ติดตัวกันอยู่อ่ะ ส่วนเราก็เออที่เล่นมาตั้งนานก็ไม่เคยรู้ว่าเกมนี้ฟองสบู่มาก่อน จึงลองถามคนในเซิร์ฟสักหน่อยว่าเอาฟองสบู่จากที่ไหน เขาก็ตอบเรามาว่าเอามาจากเกาะกะโหลกเอิมผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยแฮะ ไว้ข้างหน้าจะไปลองดูแล้วกันครับแล้วก็แวะตีบอสซาต้าไปสักรอบสองรอบ และตอนนั้นเนื่องจากว่าเป้าหมายในรอบสองเราหมดแล้วจึงกลับไปทำเป้าหมายที่โลกหนึ่งดีกว่า ใช่ผมรู้ทุกคนคงจะเดาออกแล้วว่ามันคืออะไร ดาบอีเวนต์ปีที่แล้วไง เมื่อมาถึงก็ไม่ชักช้ารีบไปยึด เอ เอฟ เค ทันที และบอสตัวแรกที่เกิดต่อหน้าเราก็คือบ อสแชงคูส เออผมไม่ได้อยากเจอมันเลยนะพูดจริง แต่ก็ตีตีไปเพราะว่ายังไงเราก็ไม่มีดาบแชงคูสอยู่แล้ว เพื่อบางทีอาจจะฟลุกๆได้มาก็ได้ แต่ก็ ไม่ drop ครับ และตอนนั้นก็เป็นการ เอ เอฟ เค แล้วก็ตีบอสไปเรื่อยๆ ซึ่งในคลิปที่เบคเขาบอกว่าบอสซานต้ามันจะมีโอกาสเกิด ห้าสิบ ห้าสิบ กับแชงคูส แต่ไม่รู้เป็นเพราะดวงผมเกลือหรืออะไรยังไง ส่วนใหญ่แล้วผมเจอแต่แชงคูสมากกว่า แต่บอสซานต้ามันก็มีเจอบ้าง แต่ก็นั่นแหละครับทุกคนก็รู้ผมเป็นคนดวงยังไง ไม่ drop ซึ่งบอกตาตรงครับว่ากว่าจะรอบอสกันแต่ละตัวเนี่ยมันนานมากจนเวลาล่วงเลยไปมากกว่าหลายชั่วโมง แต่ก็ยังไม่ได้สักทีทำให้ไฟในการหาดาบคริสต์มาสของผมนั้นเริ่มหมดลง จนกระทั่ง และนั่นก็เป็นการเปลี่ยนคลิปที่ไม่ค่อยจะ happy ending สักเท่าไหร่เออในคลิปก็จะเห็นแป๊บเดียวครับ แต่เอาจริงคือมัน เอ เอฟ เค นานโคตรเลยนะ เออแต่ว่าไหนๆเราก็ได้ดาบใหม่มาแล้วก็โอเคอยู่ซึ่งก่อนจะไปคลิปนี้ผมขอ สองร้อยไลค์ก็พอเขา spoil เลยว่าเรากลับมาเล่นครั้งหน้าเขาต้องเอาดาบเอ็กมัดมาให้ได้